โอเค เราเจอคุณยอมแพ้ไปอีกแล้ว นะครับผม เขาเล่นโคตรเก่งเลย ใช้ได้ มา เขาเก่งในเรื่องของการใช้โคนคู่นะครับ คุณยอมแพ้ไปเนี่ย เก่งโคนคู่มาก อ่ะ ทิมไปเลย กินครับผม ดันขึ้นไปครับ อืม ไปครับ เรือมาเร็ว ไปไวเลยครับ อืม ไปครับ โคนขึ้น ดันขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นมาซอนนะครับ ท่านผู้ชม มาซอน เกมตึงเครียด เกมตึงเครียด ไป โอเค เห็นไหม คือ เขาแบบต่อแบบต่อแบบต่อหมดเลยอ่ะ แบบ อืม สุดยอดว่ะ โอเค เขาเอาโคนมาแลก คือตอนนี้โคนเขาหายไปหมดแล้วนะครับ คือเขาเอาโคนมาแบบบูล้างผลาญมากอ่ะ สุดยอดมากอ่ะ เราเปลี่ยนแผนแล้ว เราไม่ใช้มาซ้อนแล้ว เพราะว่าโคนเขาหายไปสองตัวแล้ว แต่ว่า เขายอมเสียเพื่อที่จะเอาเบี้ยครับ ประมาณนี้ โอเค เอาเราดันปิดไปเลย อืม ไปครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาโคนแรกเขาบ้างนะครับ ประมาณนี้ เขาแลกมาเราก็แลกกลับไป กินครับผม กินลุกเข้าไปด้วย ไปครับ เขาเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ย อันตรายนี่หว่า ทิมเม็ดครับ ม้าเขาอันตรายนะ เขาถอยเม็ดไม่ได้นะครับ ถ้าถอยเม็ดไปปุ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย เขาจะมาต่อมานะท่านผู้ชม อืม ไงดี ไป เรายังไม่ต่อแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทิ่มโคนไปตรงๆนะครับ อย่างนี้ อืม เฮ้ย เรา เราทิ่มพลาดหรือเปล่าเนี่ย อืม คงไม่มั้ง คงไม่มั้ง คงไม่นะ กินไปเลยครับ โอเค เออ เราเอาเรือกินม้าไปเลยดีไหมเนี่ย เราซ้อนดีกว่า เพราะว่าเรารู้ว่าม้าเขามาช่วยไม่ได้ละ เม็ด เม็ดเขาหนีไม่ได้ โอเค เขากินตัวนั้นก่อนนะครับ กินตัวนี้ เฮ้ย ได้นี่หว่าท่านผู้ชม เรากินไปเลยดีกว่า เราเอาม้ากินปุ๊บ แล้วก็ทะลวงม้าเขาหายสองตัว เราคิดแผน โอ้โห เขา เขารู้ทันว่ะ เขารู้ทัน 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 อ่า ไหนลองดูสิ โอ้โห เสร็จเลย เมื่อกี้ไม่น่าไปกินเบี้ยเลยครับ น่าจะใช้วิชามาทะลวง โอเค ไปไปไป เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราจะไงดี ถ้าเราเอาม้าไปปิดอย่างเงี้ย เขาน่าจะหาจังหวะนี้หนีขุน เรากินไปก่อนดีกว่า กินไปเลย คิดว่าเขาจะต้องหนีรัวๆแล้วล่ะครับ อืม ไปครับผม เราจะลุกกินเรือเขานะครับ ตูม กินเรือครับ โอเค เขาน่าจะกินกินกินหมด เออ ไม่หมดเว้ย โอเค เขาจะกินเบี้ยแล้ว เขาจะตบเบี้ยเราหมดละ ไป เราต้องไปตบเบี้ยเขาบ้าง กินเบี้ย กินเบี้ย มาสงครามเบี้ย เดี๋ยวเราจะลุกอีกด้านหนึ่งกินเรือเขานะครับ ท่านผู้ชม ดูนะ อ่า คุณเขารู้เว้ย คุณเขารู้ ไป เราก็เถิบมาฝั่งนี้ครับ เพื่อที่จะกินสอง เขาต้องขยับตามนะ โอเค ไป เขาเปิดมาไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่นั้นเรือเขาหาย โอเค ไปครับผม เนี่ยเราจะกดอย่างเงี้ยแหละ ทำให้เขาทำอะไรไม่ได้เลย ไป อืม ไปครับผม โอเค เรากระเถิบขึ้นไปหน่อยดีกว่า อืม แป๊บนึงนะครับ ถ้าเราลุกตัวนี้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จังหวะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอให้มันได้จังหวะก่อน เราเอาขุนเราขึ้นไปเลยดีกว่า ไป เอาขุนขึ้น ขึ้นเลยดีกว่า ไป ขุนเราขึ้นแล้ว ขุนเราขึ้นนะครับ โอเค ไปครับผม มาไปตรงนี้ ไปตบเขาฝั่งนู้น อืม โอเค นี่ดีกว่า โอเค ถอยมานิดนึงนะครับ อืม เขาเอาไอ้นี้ขึ้น อ่า เอาตัวนี้ลงไปข้างล่างแหละ โอเค เอาเรือลงไปข้างล่าง ซึ่งไม่ได้ครับ เรือเราป้องกันอยู่ โอเค เราทิ่ม ทิ่มม้าอย่างนี้ไปเลย ให้ม้าเขาไปกระจาย กระจายกระจายไกลๆ โอเค ไปครับผม เขาอาจจะกินสองไปเลยนะ อันนี้ผมเดานะ โอเค เขาจะหงาย เขาจะหงายตัวนี้นะครับ โอเค เราไปตัวนี้ กินครับผม อืม กินครับผม กินให้หมด โอเค เอ่อ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปรุกเขาฝั่งดูเด้อ โอเค ไหนดูดิ ม้าเขาจะทำอะไรเรา ม้า ม้าเขายังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เราจะไปรุกฝั่งนี้ โอเค เริ่มทำอะไรได้แล้ว ไป ป้องกันไว้ก่อน ลุกไปก่อนครับ กินฟรีก่อน กินครับผม เขาน่าจะแพ้เราเนอะ เพราะว่าเรามีเรือสองลำ ลุกไปก่อนเลยครับ เนี่ยเขาแพ้ตรงนี้เนี่ยแหละ ถอยม้าไปทำไม เฮ้ย ยังหนีได้ว่ะ ท่านผู้ชม เขายังหนีได้ ไปครับ ลุกเข้าไป โอเค ไปละ อีกลำหนึ่ง ไม่น่ารอดละ โอเค อีกรอบไหมครับ โอเค เราเจอคุณยอมแพ้ไปอีกรอบหนึ่งครับ เขาเล่นไหม จะลองดู โอเค มาครับผม อีกรอบหนึ่ง ไป ไปครับ ดันขึ้นไปครับ กินครับผม อืม ไปครับ ดันโคนขึ้นไป โอเค ไปครับ จอตรงนี้ ดันขึ้นไปเลย กินครับผม ไป ไป ดันโคนไปเลย ขึ้นไปเลยครับผม อืม เขาตั้งใจจะมาต่อมาแล้วนะครับ โอเค ทีมเม็ดครับ ไป ไปครับผม เอ่อ แยงไปเลยดีกว่า ท่านผู้ชม เราแยง เราแยงโคนไปเลยดีกว่า เฮ้ย เขาจะทำอะไรเนี่ย เขาจะกินเบิ้ลเรา แล้วเรา เรากินตัดจังหวะไปก่อนดีกว่า โอเค เรากินไปเลยครับ โอเค อ่ะ เราก็เถิบได้ อืม เขาจะเอาเม็ดเนี่ยมาแยงเรานะครับ แป๊บหนึ่งนะ มงม้าเราหมุนไม่ได้ โอเค ไปครับ เราม้วนโคนก่อนดีกว่า เอาโคนไปป้องกันดีกว่า ไปครับ ม้วนไปป้องกันอย่างนี้ ตอนที่มาเขาจะรีบมา ไป โคนไป ไปครับผม เราดันไปก่อนดีไหม เออ ไป อย่างนี้ดีกว่า โอเค เราดันขึ้นไปเลย อืม ไปครับ กินเลย กินลูกเรือ เขาแพ้เลย